ก็สวัสดีครับผมตาหนุ่มนะครับ วันนี้มีหลอด UV อ่าเอามาแก้น้ำเขียวนะครับ วันนี้ก็ของเพิ่งมาถึงนะครับ เป็นหลอด UV อ่าหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ เป็นหลอดอ่าคู่นะครับ เป็นไส้คู่นะครับ เป็นตัวใหม่ของเคเตอร์นะครับ อ่าเนี่ย ก็วันนี้ก็ จะให้ชมน้ำก่อน ว่าน้ำเป็นยังไง น้ำค่อนข้างที่จะเขียวมากนะครับ มองไม่ค่อยเห็นปลานะครับ นะตัวนี้เป็นบ่อขนาด สิบห้า ตันนะครับ ซึ่งตัว UV ที่ผมใช้ หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ยมันมันจะช่วยในการ ฆ่าตะไคร่น้ำแล้วก็ ฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ ที่สาเหตุที่เอาวัตต์เยอะก็เพราะว่า คือมีเหตุผลนะครับ ถ้าวัตต์เนี่ยน้อยเกินไปนะครับ สมมติว่าวัตต์น้อยเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มัน มันฆ่าได้แต่ตะไคร่นะครับ แต่ถ้าวัตต์เยอะเนี่ยมันจะฆ่าทั้งเชื้อโรคด้วยนะครับ ก็ อ่ะอาจจะใช้เป็นวัตต์สูงขึ้นมา เยอะไปหน่อยนะครับ แต่ก็ในสเปคเขาบอกว่า หนึ่งร้อย วัตต์มันจะเหมาะประมาณบ่อ สิบ ตันนะครับ ถ้าอยากให้ฆ่าเชื้อโรคไปด้วยนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณ สอง วัตต์ต่อ น้ำหนึ่งตันนะครับ เพื่อฆ่าในการฆ่าตะไคร่นะครับ แต่เราจะมาดูว่ามัน จะใสขึ้นตามที่เขาโฆษณาไหมครับ นะพอเราติดตั้งแล้วหลังติดตั้งเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็น คลิปในแต่ละวันให้ดูนะครับ น้ำจะใสขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ เราจะเห็นว่าน้ำนี่โคตรเขียวเลยนะครับ นี่วันแรกนะครับ น้ำเขียวมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็หลังจากติดตั้ง UV นะครับ วันที่หนึ่งนะครับ เรามาดูว่าน้ำเนี่ยเป็นยังไงฮะ คือจากจากที่ผมดูเนี่ย ตรงที่มันกระเพื่อมกระเพื่อมฮะแต่ก่อนสายน้ำที่มันลงมามันจะเป็น สีเขียวๆฮะ ตอนนี้มันเริ่ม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 ใสขึ้นบ้างฮะ โอ้วันแรกนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันต่อมาจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวให้ดู น้ำโดยรอบๆดูนะฮะ ความเขียวเป็นยังไงบ้างแต่ว่าก็ยังขุ่นมีความขุ่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวเขาต้องใช้เวลาอีกสัก สองวันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ ให้ดูอีกนะฮะในวันวันต่อมานะฮะ นะครับก็จะเห็นว่าน้ำมันเริ่มใสขึ้นมานะครับ วันนี้วันที่สองนะน้ำใสขึ้นมากกว่าเดิมเยอะ นะครับ สักประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่านี่วันที่สองความเขียวก็ ไม่ค่อยเขียวสักเท่าไหร่นะฮะแต่มีความเขียว อยู่บ้างฮะ เดี๋ยวเราอีกสักสองวันน้ำอาจจะ ดีขึ้นกว่านี้นะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับ อ๋อ วันที่สามครับโอ้โหน้ำ ใสนี่คือเห็นจนถึงสะดือบ่อเลยนะครับ ต่างจากวันแรกนี่คือแบบ คนละเรื่องเลยนะฮะ โอ้ ครับ คิดว่าวันวันที่สี่น่าจะใสได้กว่านี้อีกอยู่นะครับ ผมคาดว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราเราดูดูดูอีกอีกวันหนึ่งนะ น่าอาจจะใสกว่านี้อีกนะครับน้ำสีออก เป็นฟ้าฟ้านะไม่ออกเขียวแล้วนะครับ โอ้โห ยู วี นะครับร้อยวัตต์นี่ สะดือบ่อครับ โอ้ ใสมากฮะ โอ้โคตรพอใจเลย น้ำตรงนี้ก็ไม่เขียวแล้วนะครับที่ปล่อยออกมา ใสกิ้งเลยครับ โอ้โห ครับ พวกนี้อาจจะดีกว่านี้อีกนะฮะ